สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ดากกอกนะคะ ไปค่ะนี่นะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะ ยังมืดอยู่นะคะ นกก็กำลังจะออกหากินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ โอ้โห นกเต็มถนนเลยนะคะ ส่งเสียงร้องเจี๊ยวจ้าวอยู่เลยนะคะนี่ นี่นะคะ เต็มถนนเลยนะคะ รถพระก็กำลัง มาบิณฑบาตนะคะ โอ้โห ฝูงนกนะคะ ฝูงนกฝูงใหญ่ค่ะ กำลังจะชวนกันออกหากินนะคะ นกฝูงนี้นะคะจะไปเป็นกลุ่มนะคะ โอ้ยไม่ทันค่ะ เดี๋ยวลองขับรถผ่านดูนะคะ โอ้ยกล้องไม่นิ่งเลยนะคะ โอ้โห ไปซะแล้วนะคะ อืมยังเต็มอยู่เลยค่ะ ไป